โอเคครับ หลังจากที่เราเปิดสวิตช์ on ไว้นะครับ แล้วก็ตากแดดทั้งวันนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้ามืดสนิทนะครับ ตัวไฟเขาก็เริ่มติดอัตโนมัติแล้วนะครับ สังเกตว่าด้านในนะครับ เขาจะมีเม็ดไฟอยู่ทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เม็ดนะครับ โดยที่เป็นแสงสีขาวนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขานะครับ เป็นพลาสติก เอ บี เอส คุณภาพค่อนข้างดีมากนะครับ เนื้อวัสดุดูแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัวโคมเขานะครับ เป็นโคมใส ทำให้เราสังเกตเห็นตัวเม็ดไฟเนี่ย ได้ตั้งแต่ระยะไกลนะครับ โดยที่โคมเขาจะสะท้อนแสงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ด้านในเขานะครับ ด้านในเขาจะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฝังอยู่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตัวลายกระจกนะครับ เขาทำเป็นลายเม็ดๆ เพื่อให้ดูมีราคามีพรีเมียมขึ้นนะครับ ดีกว่าใสๆธรรมดานะครับ แล้วก็ด้านล่างฐานเขานะครับ จะมีสวิตช์ สีขาวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้เห็นชัดๆ เราสามารถ ดันสวิตช์ปิด off ได้ แต่โดยปกติเราจะสามารถใช้เปิด on ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไฟเขาก็จะเปิดปิดเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดสนิทนะครับ ถามว่าเขารู้ได้ไงว่าตอนนี้กลางวันหรือกลางคืนนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ด้านในจะเป็นตัวบอกนะครับ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์มืดสนิทนะครับ โดยปกติก็ประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งไฟเขาถึงจะเริ่มติดอัตโนมัตินะครับ มีขาปักแบบนี้ให้นะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับ เขาจะเป็นอุปกรณ์ เอ่อเสียบขายึดไว้นะครับ แบบนี้ โดยที่เราสามารถปักลงไปในรูได้เลยนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ปักลงไปในรูแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะยึดกับตัวพื้นก็ได้นะครับ กระเบื้องพื้นปูน เขาจะ มีตัวพุกพลาสติกนะครับ แถมให้ด้วยสำหรับให้เราเจาะยึดพื้นได้เลยนะครับ จะสังเกตมีรูตรงนี้อยู่นะครับ เจาะยึดพื้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะปักสนามก็ได้นั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้ผมลองวางเล่นดูสองจุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงนี้มีวางอีกสองจุด อันนี้เป็นสวนหิน ผมจะไม่ใช้ขาปักนะครับ ผม วางฝังลงไปเลยในตัวหินนะครับ ก็สวยดีนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความสว่างเนี่ย ถือว่าพอใช้ได้ ไม่ถือว่ามาก ซะทีเดียว ถ้าเทียบกับไฟฝังพื้นที่เป็นไฟบ้านนะครับ แต่ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือเขาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตว่าเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาเนี่ย ไม่มีการเดินสายไฟเลยนะครับ ผมเพียงแค่ขุด ตัวสวนหินผมแล้วก็เอาไปฝัง เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ย โดนแดดทั้งวันอยู่แล้ว ไม่มีต้นไม้ใหญ่โดยรอบนะครับ แสงก็จะส่องถึงบริเวณด้านด้านหน้าด้านในตัวแผงโซลาร์เซลล์ ตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดไฟก็ติดเองนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเรียกช่างทำเองได้ หาจุดติดตั้งจุด ปักจุดวางจุดยึดพื้นนะครับ แล้วก็สามารถนำมาตกแต่งนะครับ สวนสวยๆ ทางเข้าบ้านนะครับ ทางเข้ารีสอร์ทโรงแรมนะครับ เราก็สามารถนำมาวางนะครับ เป็นการเพิ่มบรรยากาศนะครับ แบบเนี้ย เพิ่มบรรยากาศทำให้ตัวบ้านเรามีชีวิตชีวา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วยเรื่องความปลอดภัยเวลารถเลี้ยวเข้ามานะครับ เราจะได้สังเกตว่าโอเค มีต้นไม้มีกระถางหรือว่ามีจุดอันตรายอยู่ เราสังเกตตัวตัวไฟเขาได้นะครับ ตัวไฟเขาก็จะบอกเป็นลักษณะเหมือนกับไฟทางไปในตัวเหมือนไฟหมุดถนนนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับคนเหยียบได้นะครับรถทับไม่แนะนำนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ บริเวณที่รถอาจจะเหยียบทับ แต่เราทำเป็น layout ด้านในเนี่ยให้เป็นจุดระวังของตัวรถได้นั่นเองนะครับผม โอเคก็ยังไงขอจบการรีวิวนะครับ ตัวไฟฝังพื้นนะครับ เป็นรุ่นใหม่จากร้าน xmlsolar นะครับ เป็นแสงสีขาวนะครับ ทั้งหมด แปด แอล อี ดี นะครับ เป็นรุ่นใหม่สวยมากๆนะครับ งานดีมากเลย แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ โอเค ใครที่สนใจนะครับ สามารถ ติดตามนะครับ แล้วก็สั่งซื้อทางร้าน xmlsolar ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับ ไฟโซล่าเซลล์นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานสะอาดใช้งานง่ายนะครับ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ